ปลูกที่หลังนู่น
อ๋อนี่ที่หลังหน่อยนะอ่าคือท่านใดมีพื้นที่หลายคนนี่เขาก็ปลูกไม้ป่าปลูกไม้อะไรไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างได้ดีนะครับว่าแม้แต่ร่มนิดเดียวก็ยังสามารถที่จะ พอมีช่องว่างอะเนาะก็สามารถที่จะมีรายได้เพิ่มจาก ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมมาเยี่ยม มาเที่ยวสวนลุงสำราญที่เขาสมิงตราดครับ แล้วมาดูสภาพของที่สวนใกล้บ้านเขาเลยนี่เป็นสวนป่า นะครับสวนป่าที่ลุงสำราญเขาทำไว้อันนี้มาเจอเจ้าของบ้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะถามด้วยอ่าเดี๋ยวเจอลุงสำราญนะครับนี่เนี่ยครับ ทีนี้อยากจะสอบถามหน่อยว่าไอ้สวนป่าเนี่ยลุงทำไว้ถึงวันนี้น่าจะถึงเป็นสิบปีแล้วหรือเกินแล้ว
เกินเกือบเกือบสามสิบแล้วมั้ง
เนี่ยนะ
อ่า
อ่าทีนี้ที่เราจะมาแนะนำนี่นะที่จะไม่เห็นนี่นะอยากให้ดูตรงนี้ครับจริงๆแล้วมาตื่นเต้นกันตรงนี้ ลุงสำราญเอาไผ่กาบแดงมาลงไว้ นี่ประมาณเกือบยี่สิบกอได้ไหมเนี่ย
ก็เกือบเกือบ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดกอ
นู่น
อ่านั่นแหละสิบกอ
สิบกอ
ดูสภาพนะช่วงที่ลงนี่นะช่วงนั้นนี่เป็นแล้งหรือเป็นฝนยังไงครับนี่
ช่วงนั้นมันก็ช่วงปลายปลายฝนอ่ะ
อ๋อลงไปปลายฝนนี่ลุงกลมมองว่าได้ผลนะคืออันนี้เราเคยเคยพูดไปแล้วทิ้งพูดใหม่ซ้ำว่าปกติเรามองเห็นอย่างเงี้ยคือแสงมันไม่มีแล้วนะเนี่ย มันยังได้ผลไม่ใช่อะไร คือดูแล้วไอ้ตัวนี้ไผ่ตัวนี้มันมันสู้เนาะ ถ้าสภาพคือร่มลำไรหรือว่าพื้นที่ที่ยังพอมีแสงบ้างเนี่ยมันโตได้พูดง่าย
ไม่ช่วยพอพอพอตอน บ่ายๆเย็นๆอ่ะเขาจะได้แสง
อ่า อ๋อยังมีแสงรอดบ้าง
ทางนี้ นี่ตะวันมันจะลงทางนี้
อ๋อมีแสงมาบ้าง
อ่าแสงจะเข้าทางนี้
อ่าถ้าดูแล้วนี่สภาพนี้ผมก็ว่านี่อายุของกอโดยประมาณถึงสองปีไหมนี่
ก็เนี่ยได้แล้วประมาณได้สองปีอ่ะ
ประมาณสองปีนะเพราะว่าช่วงนั้นนะนี่ดูดูดูกอนี้กอนี้นี่แสง
แต่ แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะแสดงว่าตรงกอนี้นี่ดูได้ผลเยอะด้วยเพราะว่าแสงมันน่าจะพอโปร่งหน่อยมั้งนี่ได้กี่หน่อนะนี่เนี่ยนับก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช่
อาจจะพอที่เห็นก่อนนะ
ข้างล่าง
ห้าก่อนนะ
สองหน่อ
หก เจ็ดแปด นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่ หน่อ
อ่าเก้านู่นเก้าหน่อแล้วนี่อีก เออเก้าเก้าเก้า เก้าหน่อนะ เก้าหน่อไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
อ่าดูดิสภาพเขาแล้วก็ลำนี้ก็เริ่มเริ่มสองปีนี่เจ้าสวยต้องใส่สามปีขึ้นถ้าจะสวยนะ
ถ้าถ้าถ้าผมใส่ปุ๋ยเหมือนธรรมดานะผมว่ามันจะโตกว่านี้
อ่าดูดิ อ่า โตกว่านี้อีกนะ
ใช่มันน่าจะโตกว่านี้
อะไรดูดิปลูกพร้อมกันมั้ง
ปลูกที่หลังนู่นปีนึงอ่ะ
เรือนี้มาทีหลังหน่อย ฮะ
ปลูกที่หลังนู่น
อ๋อนี่ทีหลังหน่อยนะอ่าคือท่านใดมีพื้นที่หลายคนนี่เขาก็ปลูกไม้ป่าปลูกไม้อะไรไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างได้ดีนะครับว่าแม้แต่ร่มนิดเดียวก็ยังสามารถที่จะ พอมีช่องว่างอะเนาะก็สามารถที่จะมีรายได้เพิ่มจากมีตั้งแต่ชะพลูนะครับ มีตั้งแต่อะไรสารพัดเลยนี่ชะพลูนี่ขึ้นเองหรือว่าปลูก
เอามาปลูกหน่อยนึงแล้วตอนนี้มันก็ลามไปทั่ว
อ๋อรุ่นเก่านี่นะ
นู่นลามไปสวนอื่นด้วย
เออดูมันลอดล่องไปแล้วด้วยไอ้นี่ก็ยังมาปลูกใช้ได้เลยสลัดใดหรืออะไรเนี่ย
สลัดได
เอามาใช้ทำอะไรแถวนี้เขากินเป็นยาหรือไง
เอามาแกงปลาไหล
เอาเหรอ
ใช่
บ้านผมเอาไปไปทำเป็นยา
แกงปลาไหลอร่อย
นี่นะ
คือเอาต้นที่ว่ามันมันอ่อนหน่อยเนาะมัน ฉลาดฉลาดแล้วอะหวังนะยังอ่อนเนี่ยมันแก่เกือบแก่แล้วอะ
อ่า
แต่แต่ว่าดันแล้วก็มาหั่น
นี่รุ่นรุ่นนี้มั้งนี่รุ่นไหนที่เขาจะตัดไปทำปลาไหลนี่
มันมันจะอ่อนกว่านี้หน่อยนึง
นี่นะ
อ่าไปปลายเนี่ยเนี่ยรุนรุนเนี่ย
เลอ
แล้วก็เอาหนามออกเอาเอาเนี่ยช่วงเนี้ยออก
เฮ้ยนี่เราเป็นความรู้ใหม่
อ่าเอาช่วงเนี้ยออกกรีดออกมาแล้วก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็ไปใส่น้ำแล้วก็บีบ
อ่า หั่นเป็น ให้มันหายขม
หน่อยๆ ไม่รู้ว่ารสชาติมันมันพอแกงแล้วมันก็ไม่เป็นไรอ่ะ
อ่า
มันก็ไม่ขมอ่ะ
เอออ่านี่ก็คือดูดิสวนเขาเรียกว่าสวนสมลมก็ได้ คือมีทุกอย่างอยู่ในนี้เลย นะอันนี้ก็ข้าวหลามนี่ก็สองปีเอาได้ผลนะครับถ้าใครมีพื้นที่เหล่านี้เนี่ยอยากจะทดลองบ้างหรืออยากจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเอาลองคุยกับลุงสำราญดูนะครับเอาเบอร์ลุงสำราญครับ
ศูนย์แปดสี่เก้าสองสามสี่แปดเจ็ดหก ศูนย์แปดหนึ่งสองเก้าห้าเจ็ดห้าสามหก
อ่าอันนี้ก็มาดูที่สวนนี้ได้เลยนะเป็นตัวอย่างที่ดีนะเออยู่ตรงนี้ก็คือเขาสมิงเนาะ
เขาสมิง
อ่าเขาสมิง
เนี่ยจี ถ้าจะมาก็ จี พี เอส มาเลยสวนไผ่ลุงสำราญน่ะถึง
อ่า ถึงเลยอ่าโอเคนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ